สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่ Nong Wray ก็จะพาทุกท่านนะคะ ทัวร์ยุ้งฉางแม่ Nong Wray ค่ะทุกคนคะตอนนี้ข้าวที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็เตรียมเข้ายุ้งฉางค่ะทุกคน นี่ค่ะฝั่งนี้ก็คือข้าวอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราจะนำเข้ายุ้งฉางด้วยเช่นกันค่ะ ก็เป็นข้าวสำหรับปีนี้ที่เราได้มานะคะ ทุกคนคะ นี่ก็รวมทั้งหมดแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอาจมองเป็นหย่อมๆค่ะทุกคนคะเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกนะคะ ทุกคนถึงขั้นต้องลากดึงเข้าข้างในค่ะ ทุกคนคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปรอที่ยุ้งฉางกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้ายุ้งฉางแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นยุ้งฉางของเราเองนะคะ ทุกคนขนาดไม่ใหญ่นะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้ก็มีข้าวนะคะ จากปีที่แล้วนู่นนะคะ ทุกคนอยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ของปีที่แล้วค่ะ ทุกคน เหลืออยู่4กระสอบตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมาเรียกว่าเก็บทำความสะอาดก่อนนำข้าวเข้ายุ้งฉางค่ะทุกคนคะ ก็เดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อนสักครู่นะคะ ทุกคนคะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะข้าวเก่าจากปีที่แล้วนู่นนะคะ ทุกคนฝั่งนี้นะคะ เหลือ5กระสอบนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จากปีที่แล้วเมื่อกี้นี้นะคะ เหลือ4กระสอบค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เรียกว่าปัดกวาดนะคะ ปัดกวาดปัดฝุ่นนะคะ ทุกคนออกบ้างแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอนะคะรอให้พี่ชายมาขยับข้าวเก่านะคะ ไว้ด้วยกันก่อนเนาะแล้วก็ค่อยเอาข้าวใหม่ของเราเข้ายุ้งฉางค่ะทุกคนคะ โอ้เดี๋ยวเอาให้แป๊บนึง นะคะตอนนี้ก็เอาขึ้นยุ้งฉางได้ หลายกระสอบแล้วค่ะทุกคนฝั่งทางนี้ก็เป็นข้าวเก่านะคะข้าวเก่า เอามาเรียงฝั่งนี้ค่ะตอนนี้นะคะก็เอาข้าวขึ้นมาได้บางส่วนแล้วค่ะทุกคนนี่ทางนี้ก็เป็นข้าวใหม่นะคะเนาะเริ่มมาได้หลายกระสอบแล้วค่ะส่วนฝั่งทางนี้นะคะเป็นข้าวเก่านะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะก็เริ่มเอาเข้ามานะคะ เริ่มเยอะมากขึ้นแล้วค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลย เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นำข้าวเข้ายุ้งฉางของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ยุ้งฉางเราก็มีขนาดเพียงเท่านี้เองนะคะ ทุกคน แต่เราก็เก็บข้าวได้เหมือนกันค่ะทุกคนคะ ก็ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้บ้านหลังน้อยของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ Nong Wray ขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Hello everyone. Hello everyone gone.